สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ หากการมีชีวิตคู่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิต ดังนั้นการเลือกผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ครอง คุณสาวๆทุกท่านก็ต้องพิจารณากันหลายด้าน ทั้งอารมณ์ จิตใจ และลักษณะนิสัย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า นิสัยผู้ชาย หากได้มาเป็นคู่ครอง ถือว่าวาสนาดีนำมามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ต้องบอกเลยครับว่า หากเจอแบบนี้ก็ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือไปครับ ตามไปดูกัน ข้อที่หนึ่ง รักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้ นับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะหากผู้หญิงคนไหนได้ผู้ชายเจ้าชู้ มีกิ๊กต่อให้รักกันมากแค่ไหน ความสัมพันธ์ก็ไม่ยืนยาวแน่นอน ส่วนสาวๆคนไหนได้ผู้ชายที่ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว มาเป็นคู่ครอง ก็ถือว่าโชคดี ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งซะอีกนะครับ ข้อที่สอง เสมอต้นเสมอปลาย ผู้หญิงทุกคนต่างรู้กันดีว่าความรักมันไม่ได้หอมหวานเสมอไป แต่ถ้าหากวันหนึ่งจืดจางลง สิ่งหนึ่งที่ผู้ชายควรต้องทำก็คือการดูแลเอาใจใส่หมั่นเติมความหวานให้ความรักกลับมากระชุ่มกระชวย ย่อมเป็นเรื่องที่ดีอย่างแน่นอนครับ ข้อที่สาม มีความรับผิดชอบ คุณผู้ชายที่มีความรับผิดชอบ คอยเอาใจใส่ให้ความช่วยเหลือคนรอบข้าง ไม่มีทางที่ผู้หญิงนั้นจะไม่รัก อย่าลืมว่าชีวิตคู่ไม่ได้มีแค่คุณสองคน แต่จะมีเรื่องของลูก ครอบครัว และคนอื่นๆในบ้านอีกมากมายครับ ข้อที่สี่ มีอารมณ์ขัน ผู้ชายที่อารมณ์ดี ใครอยู่ใกล้แล้วจะมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ทำให้สุขภาพจิตดี อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยาวนานแน่นอนครับ ข้อที่ห้า มีความอดทน เมื่อใดก็ตามหากเกิดปัญหาขึ้นภายในครอบครัว หากฝ่ายชายมีความอดทน และพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคและลำบากไปด้วยกันได้ มันคือบทพิสูจน์ความรักที่คุณนั้นมีให้ต่อกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า นิสัยผู้ชาย หากได้มาเป็นคู่ครอง ถือว่าวาสนาดีจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา การที่คุณมีคู่ครอง คนรักที่มีความเกื้อหนุนกันและกันในทุกๆด้านแล้วนั้น ย่อมถือได้ว่าคุณเป็นคนที่มีวาสนาดีมากกว่าคนอื่นแล้วล่ะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ